การจุติของพระโพธิสัตว์ในชาติสุดท้าย เมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมา สอนพุทธประวัติพระพุทธเจ้า ท่านจุติจากสวรรค์ชั้นดุสิต สันดุสิตเทพบุตรจุติสู่พระครรภ์ของพระนางสิริมหามายา ในวันขึ้น15 ค่ำเดือน 8 อยู่ในท้องแม่10 เดือนถ้วนๆ ไปคลอดเอาวันที่15 ค่ำเดือน 6 ของปีถัดไป ถาม ดาวดึงส์อยู่ที่ไหน ดาวดึงส์คือสวรรค์ชั้นที่สอง จากชั้นดุสิต สวรรค์ชั้นดุสิตเข้ายาก กติกาเขาเยอะ ต้องเป็นพระโพธิสัตว์บารมีเต็ม อันดับสอง ต้องเป็นพ่อแม่ของพระโพธิสัตว์ในชาติสุดท้าย ที่ท่านจะตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้า อันดับที่สามต้องเป็นพระอริยเจ้าตั้งแต่โสดาบันขึ้นไป เพราะฉะนั้นชั้นนี้คุณสมบัติไม่ถึงไม่ได้อยู่ เมื่อท่านลงมาในบาลีท่านใช้คำว่าอยู่ถ้วนทศมาสต่างจากสัตว์เหล่าอื่น สัตว์อื่นอยู่ในครรภ์มารดา ไม่ถึง10 เดือนบ้าง เกิน10 เดือนบ้าง แต่พระโพธิสัตว์ที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า จะอยู่10 เดือนถ้วนๆ ในระหว่างที่อยู่ในครรภ์จะไม่คุดคู้เหมือนทารกทั่วไป แต่จะอยู่ในท่านั่งสมาธิ ผู้เป็นมารดาสามารถเห็นได้ตลอดเวลา เหมือนดังแก้วมณีอันใสที่ร้อยผ่านด้วยด้ายเหลือง แก้วใสๆ เอาด้ายเหลืองร้อยผ่านก็มองเห็นใช่ไหม อันนั้นแม่มองเห็นลูกในท้องตลอด พอคลอดออกมาท่านเดินไป7 ก้าวประกาศวาจาว่า อหังอโคหะมัสมิโลกัสสะ อหังเชโทหะมัสมิโลกัสสะ อหังเศโธหะมัสมิโลกัสสะ อะยะมันติมาเมชาติ นัตถิธานิปุนัพพโวติ เราเป็นผู้เลิศที่สุดในโลก เราเป็นผู้เจริญที่สุดในโลก เราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลก ขึ้นชื่อว่าการเกิดสำหรับเราต่อไปไม่มี เด็กเพิ่งจะคลอดเดินได้ พูดได้ เป็นไปได้ไหม พระเขาถามส่วนใหญ่เขาจะสงสัยตรงประเด็นที่พระพุทธเจ้าเมื่อเกิดก็สามารถเดินได้7ก้าว พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า สัตว์บางเหล่าจุติมิรู้ตัว ลงสู่ครรภ์มารดามิรู้ตัว คลอดออกมาจึงรู้ตัว สัตว์บางเหล่าขณะจุติไม่รู้ตัวเข้าสู่ครรภ์มารดา แล้วรู้ตัวคลอดออกมาแล้วรู้ตัว สัตว์บางเหล่าขณะจุติรู้ตัวอยู่ อยู่ในครรภ์มารดารู้ตัวอยู่ คลอดออกมารู้ตัวอยู่ ประเภทสุดท้ายนี่แหละ ทำอะไรก็รู้อยู่ พัฒนาการไม่ได้โดนขัดขวาง ออกมาก็เดินได้พูดได้เลย เพราะว่าท่านรู้ตัวอยู่ตลอด คราวนี้คนสมัยหลังๆ ถ้าไม่ได้ศึกษาตรงจุดนี้ เขาก็คิดว่าเวอร์ เด็กอะไรเกิดมาพูดได้เดินได้ ไม่น่าเชื่อ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นมาเมื่อ 2,000 กว่าปีที่แล้วจึงก็เป็นเรื่องนานาจิตตังก็แล้วแต่ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อ พระพุทธเจ้าที่สร้างบารมีมาอย่างน้อย4อสงไขยกับแสนมหากัปลงมาเกิดก็ย่อมแตกต่างจากมนุษย์ปกติทั่วไป ข้อมูลจากพระอาจารย์เล็ก สุทธรรมปัญโย ณ บ้านอนุสาวรีย์พฤศจิกายน พ.ศ. 2545 ก็ขอจบเท่านี้ค่ะ ก็คือจะสรุปโดยรวมได้ว่า เท่าที่เอ๋ทราบมานะ อันนี้ทราบมาจากโบราณคดีนะ คือมีนักโบราณคดีไทยอ่ะ คือดร.กังวลน่ะ เคยไป แปลศิลาจารึกในประเทศอินเดีย แล้วทีเนี้ยทางศิลาจารึกของเขาเนี่ยก็จะมีแบบ จารึกอะไรที่มันแบบเว่อร์ๆอ่ะ ก็คือจะเป็นการจารึกแบบ ก็คือเวอร์อ่ะ ก็คือว่า จะมีจารึกและก็ภาพผนังซึ่งเป็นปูนแกะเขาเรียกว่าเป็นการแกะหินน่ะทีเนี้ยในจารึกเนี่ยเขาก็จะบอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านน่ะเกิดมาจากสีข้างพระมารดาโดยพระมารดาเนี่ย ยืนแล้วก็เอามือเนี่ยเหนี่ยวกิ่งไม้แล้วก็ พระพุทธเจ้าเนี่ยเหมือนถูกผ่าออก โดยไม่ได้ออกมาจากทางช่องคลอดสตรีเหมือนมนุษย์ทั่วไป แล้วก็ ส่วนเรื่องที่มีการพูดว่าพอเกิดมาแล้วสามารถเดินได้7ก้าวแล้วก็พอเดินไป1ก้าวเนี่ยมีดอกบัวผุดขึ้นมารองรับพระบาทเนี่ยคืออันเนี้ยมันเป็นความเชื่อในสมัยก่อนแต่ถ้าเป็นความเชื่อในสมัยปัจจุบันเนี่ยคิดว่ามันเป็นโบราณอุบายที่คนสมัยก่อนแต่งเรื่องขึ้นเพื่อเป็นการบอกเป็นในๆว่าพระพุทธเจ้าจะเผยแผ่ พระพุทธศาสนาไปยัง7ทวีปเพราะว่าพอเกิดมาปุ๊บก็เดินได้7ก้าวเลยพอเดินไปก้าวหนึ่งก็มีดอกบัวผุดขึ้นมาจากดินเนี่ยมารองรับพระบาทก็เปรียบกับว่าการเผยแผ่พระพุทธศาสนาจะไปไกลได้7ทวีปส่วนเรื่องที่ คนอินเดียสมัยก่อนเนี่ยเขาเชื่อว่าท่านออกมาจากทางสีข้าง สีข้างนี่ก็คือข้างๆไงข้างๆตัว ข้างๆลำตัวเนี่ยเหมือนมีเอวอ่ะก็คือคลอดออกมาจากบริเวณเอวอ่ะออกมาจากทางสีข้างเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนั้นก็เป็นโบราณอุบายเหมือนกันว่า พระพุทธองค์เป็นผู้บริสุทธิ์ พระพุทธเจ้าเป็นผู้บริสุทธิ์จึงถือกำเนิดออกมาจากทางสีข้างไม่ได้ถือกำเนิดออกมาจากทางช่วงล่างเหมือนมนุษย์ธรรมดาทั่วไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ